วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 9:30 น.พลตำรวจตรีโชคชัย งามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการของผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 โดยมีผู้กำกับสน.ปากคลองสาน ผู้กำกับสน.สมเด็จเจ้าพระยา กกตร.ข้าราชการตำรวจสน.ปากคลองสานและสน.สมเด็จเจ้าพระยา รอรับการตรวจเยี่ยมโดยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8และคณะได้มอบสบู่และยาสีฟันนกไทย5ดาว 4A ให้กับข้าราชการตำรวจสน.ปากคลองสานและสน.สมเด็จเจ้าพระยาทุกนาย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา พลตำรวจตรีโชคชัย งามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ได้ประชุมคณะกกตร.กองบังคับการตำรวจนครบาล 8 เพื่อพบปะพูดคุยถึงแนวทางในการพัฒนากองบังคับการตำรวจนครบาล 8 และการดูแลกำลังพลณห้องประชุมกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ตีสมเด็จรายงาน